สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูปลากระป๋องต้มปลาร้า เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายอร่อยแล้วก็สุดประหยัด เมนูนี้จะต้องทานคู่กับขนมจีนเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้ากัน เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของถั่วฝักยาวกันก่อนนะคะ อันนี้แม่ลุงเอาไว้สำหรับกินแกล้มกับขนมจีน นำถั่วฝักยาวมาหั่นแฉลบนะคะ นอกจากถั่วฝักยาวแล้วใช้เป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบได้เลย นำมาน็อกกับน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อให้ถั่วฝักยาวมีความกรอบ ต่อไปเอาหอมแดงมาหั่นค่ะ ไม่ต้องหั่นบางมากนะคะ อ่า หั่นให้หนาหน่อย เวลาเราเอาไปต้มเนี่ย เขาจะได้ไม่เปื่อย สมุนไพรต่างๆสามารถใส่เยอะๆได้เลย เพราะว่ายิ่งจะช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ทำให้กลิ่นหอม พอหั่นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำข่ามาหั่นต่อ ข่านี่แม่ลุงใช้ประมาณหนึ่งแง่ง ตะไคร้ที่บ้านแม่ลุงเหลือแค่สองต้นเองนะคะแม่ลุงก็จะใส่แค่นี้ ถ้าใครมีเยอะกว่านี้ก็สามารถใส่ได้ตามชอบเลย ขั้นตอนในการทำใส่น้ำสะอาดลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะนะ อ่ะ จากนี้ก็ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแม่ลุงใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เอายี่ห้อที่เราชอบแล้วก็คิดว่าอร่อยสุดนะคะ อ่ะ ใส่สมุนไพรต่างๆลงไปอย่างเช่นข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด ตามด้วยปลากระป๋องค่ะ ใช้กี่กระป๋องก็ได้ ของแม่ลุงแม่ลุงใช้สามกระป๋องนะคะ ปรุงรสชาติไว้เลยใส่น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ผงชูรส คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน รอให้ทุกอย่างเดือดดีซะก่อนนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วก็ชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสไหน อืม แม่ลุงปรุงได้พอดีเลยค่ะ แซ่บมากๆ กลมกล่อมแล้วก็มีความนัว พอปรุงรสชาติในแบบที่เราชอบได้แล้วใส่หอมแดง อ่า แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินลูกโดดก็ไม่ต้องใส่ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูปลากระป๋องต้มปลาร้า เมนูนี้ต้องทานคู่กับขนมจีนนะคะ ถึงจะเข้ากัน น้ำปลาร้าต้มนัวๆหอมกลิ่นสมุนไพรราดบนขนมจีนนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักพริกป่นนิดหน่อยนะคะ รับรอง อร่อยจนต้องทำซ้ำอีกแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ